<laughs> สวัสดีครับ โอเค อยู่กับ Morris กันต่อนะครับผม ผมได้ Morris W30 Japan สวยๆมาฝากนะครับผม ใครที่อยากได้ไม้หน้าแก่ๆ ตัวนี้เลย <laughs> คนไม่ได้แก่นะ ไม้แก่ <laughs> โอเคขำๆ เดี๋ยวฟังเสียงก่อนดีกว่า ค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกันต่อนะครับ นี่ คือจริงๆอ่ะผมเป็นคนชอบ Morris หนึ่งเลยคือ sound มันค่อนข้างที่จะไม่ใสโดด คือ Morris กับ Yamaha ลูกค้าเล่นตัวไหนก็ได้ ถ้าเป็น Japan นะ คือมันก็ตีคู่กันมา มันก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบเสียงที่มันใสโดด ผมแนะนำให้เล่นพวก Morris เลย อย่างรุ่นเนี้ย W20 W30 W25 35 น่าเล่นหมดเลยนะครับผม Morris มันเสียงมันค่อนข้างที่จะไม่ใสโดด มันจะมีพวก sound bass ออกค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผม แล้วก็เขาเรียกอะไรพวกย่านเสียงกลางอะไรพวกนี้ ก็คือเอาง่ายๆก็คือ sound ค่อนข้างที่จะอุ่น เนี่ย มันไม่ใสโดดนะครับผม ยิ่งเราหาพวกสายกีตาร์ดีๆใช้ด้วย เนื้อเสียงมันก็จะแตกต่างกันไป โอเค Morris ผม แนะนำให้เล่นเลยนะครับผม เอาเมื่อกี้เล่นถึงไหนแล้วไม่รู้ ตัวนี้สวยนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไร จริงๆผมเล่นกีตาร์ไม่ค่อยเก่ง เล่นในวงเล่ามากกว่านะครับผม โอเค W30 Made in Japan ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้สวยมากเลย ผมชอบสไตล์มันเก่าสวย คือจริงๆ ตอนที่ผมได้มามันจะได้แต่พวกเนื้อไม้หน้าขาวนะครับผม แต่ล็อตเนี้ย มันจะหน้าไม้ค่อนข้างที่จะเข้ม ก็โอเคนะครับสวยมากเลย ก็มีมุกรอบตัวด้วย ก็ค่อนข้างที่จะสวยออกแบบมาสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับผม โอเค ผมไล่จากหัวเลยแล้วกัน โลโก้ไม่มีหลุดลอก binding รอบหัวสวยครับผม ตัวนี้สวยมากเลยนะครับสายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์ 10 นะ ใครอยากจะ อัปเกรดพวกเรื่องเสียงก็ค่อยๆไปหาพวกสายดีๆใช้พวกElixir D'Addario Martin อะไรกันแล้วแต่นะครับผม โอเค ลูกบิดเดิมๆ ตอก Morris นะครับผม โอเค คอสวยมากเลยเป็นมอฮอคนะครับ แทบจะไม่มีเยินเลย ก็ขอบข้างๆตัวนี้ก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆโอเค คอสวย อ๋อ นี่ๆๆโทษที เพิ่งเห็น มันก็อาจจะมีรอยกดทับเล็กน้อยนะครับผม ตรงนี้ อย่าไปซีเรียส นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับผม <laughs> หลังข้างเป็น rosewood นะครับผม นี่ลายไม้เป็น rosewood อาจจะมีพวกริ้วรอยบ้าง เอาไปเช็ดๆหน่อยนะ ผมไม่ค่อยมีเวลาเช็ดให้เลยอ่ะ ก็สวยนะครับผม ก็เต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวนะครับ ก็ข้างๆนะครับ อาจจะมีนิดหน่อยนะครับผม ตามนี้ นอกนั้นก็สวยหมดเลยนะครับ เอ้ย ตรงนี้ติดอะไรเอ่ย อ๋อ อ่ะ เหมือนติดสีหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจตามนี้ นะครับผม โอเค ข้างๆก็สวยเหมือนกันนะครับ W30 คนเล่นเยอะนะ บอกไว้ก่อน ข้างหน้าก็อาจจะมีเหมือนมีรอยกดทับเล็กน้อยตรงนี้นะครับผม แล้วก็ข้างๆเล็กน้อยๆทั่วไปนะครับผม ตามอายุการใช้งานของกีตาร์ 40-50 ปี ได้สภาพนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับผม abalone รอบตัวสวย touching ไม่สูงมากไม่ต่ำมาก กำลังพอดีอยู่ที่ประมาณ 2.5 นะครับผม Morris ผมแนะนำให้เล่นเลย ยิ่งเป็นพวกรุ่น W พวกตระกูล Japan นะน่าเล่นเกือบทุกตัวนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,300 นะครับผมสนใจทักแชทส่วนตัวได้เลย มีรายละเอียดผมลงไว้ให้หมดแล้วนะครับผมมีทั้งแบบโอนเต็มกับแบบเก็บปลายทาง เก็บปลายทางก็ค่าส่งอยู่ที่ 250 ถ้าแบบโอนเต็มก็อยู่ที่ 180 บาทจะถูกกว่าเก็บปลายทางก็มัดจำแค่ 500 ส่วนที่เหลือก็จ่ายหน้าบ้านได้เลย ผมให้สำหรับคนที่พร้อมนะครับ โอ้ยเล่นติดมือเลย โอเค ฝากด้วยนะ W30 Made in Japan สวยๆนะครับผมราคาและก็รายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้ ถ้าเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามาได้เลยเบอร์ 084 ที่ผมลงไว้ให้นะครับผม ฝากด้วยครับ ขอบคุณมากครับ